สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากเมื่อวันที่ 3 ได้มีอัปเดตใหญ่ Black Ops 6 Season 3 ผมเห็นเพื่อนๆในกลุ่มบอกว่าภาพสวยมาก และ CPU บางตัวกลับมาเล่นได้ และก็อัปเดตปืนใหม่อีกมากมาย นี่เลยปืนที่ผมสนใจใน Battle Pass นะสอักนี่เอง โอ้ ไหนวะ เอา นี่ไงสอัก นี่อย่างแหลมเลย สวยนะเนี่ย นี่ skin ไอ้ตัวนี้เหมือนตัวเก่านะ ไอ้หนุ่มชุดทองอะ ผมจำชุดไอ้ตัวมันได้อยู่ แล้วก็ปืนอีกกระบอกหนึ่ง นี่ snipe ไหนวะ เอ้ยนี่ไงขาวๆดีแหละ นี่ snipe HDR หน้าตามันอย่างเฟี้ยวเลย น่าจะแรงน่าดูนะไปอย่ารอช้า ไปเติม Battle Pass ครับผม แท้แดมาแล้วครับ ไม่ต้องเติม Black Cell ก็ได้นะเนี่ยเอาจริงๆ แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วเพื่อน ฮ่ามาแล้วสักของข้า ทำการ setting ที่ loadout 8นี่มาดู setting ของมัน เอ้ยไม่ setting ที่แต่ง เอาจริงนี้มันแต่งดีมากเลยนะ แบบแทบไม่ต้อง ปรับอะไรเลย อาจจะเป็น mag อะ เป็น mag เป็นแบบยิงเยอะ แต่ผมใช้ mag นี้ไปก่อน มาลอง test ดู นี่ ดีนะ เอาจริงๆเนี่ย สวยด้วย เนี่ยคุณดูเห็นไหม stat อย่างเยอะ โคตรแจ๋วอะ นี่แล้วดูพันท้ายปืน เหมาะกับสายซิ่งน่าดู อ้าวแล้วแน่นอนผมก็ไม่ลืมปรับ setting เฮ้ยเป็นไงล่ะ กราฟิก เอาสุดไปเลย ไม่รู้เครื่องไหวปะนะ เห็นเขาบอกว่าภาพมันสวย ไปจัดไป ถ่ายให้หมด นี่ แต่เงาผมขอปรับต่ำสุดละกัน และแน่นอนครับ ผมเอาตัวสล็อต ไปคืนความสุขให้ประชาชนชาวเกาะรีเบิร์น ไปจับคู่ดูโอ มาแล้วมาแล้วเกมแรกของซีซั่นนี้ เอาจริงผมไม่ได้เข้ามาเล่นหลายวันแล้วนะ เห็นภาพมันสวย ไปลองเปิดเลยมาแล้วครับ สากใหม่ของข้าว้าฮ่าฮ่า ไอ้ได้ไง มาทางนี้ทางนี้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> เฮ้ยไม่เล่นนานเลยมันอองอองแปลกๆวะ นี่ เอางงเลยอารันตา นี่ไปไหนเพื่อน นี่ เอา หมดเวลาซะก่อน นี่สามชาไปที แสดงตัวเป็นคนไทยซะหน่อย สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวอร์โซน วันนี้ตัวสล็อตคืนความสุขให้ประชาชนชาวรีเบิร์ต กับซีซั่น 3 เป็นยังไงไปดู ตานี่แดงเลยนี่ดูอุปกรณ์คืนความสุขให้ประชาชน พันลำพร้อมใบมันเลยจ้า ปิ้ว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  มาลงโรงงานท่าเรือที่เรารัก ไปส่งความ ไม่ทันเล่นก็เมาแล้วโธ่โอ้ยเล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 ย โอ้ย มาใครจะเป็นเหยื่อรายแรกเนาะ ที่ฉันจะคืนความสุขให้เฮ้ยแกใช่ไหมเฮ้ยแกหรือแกกันนี่แหละ <laughs> ทิมทัน โอ้ยนี่บนหลังคาอ้าวเรียบร้อยล้มมาฉันจะขึ้นไปคืนความสุขให้แกโอ้ยขาดใจตายก่อน อันนี้มันปฏิเสธความหวังดีจากเรา ไหนวะ ยิงตรงนั้นนั่นไง นี่เพิ่งลงมาแล้วเพื่อนนี่ไงไปลงไปแจกความสุขอยู่เฉยเอา <laughs> เฮ้ยทำไมปฏิเสธความหวังดีเนี่ย อ่ะแกก็ได้ ตกสำรวจไงเพิ่งลงมา อยู่ไหน <laughs> อยู่ข้างตึกมีเด็กอยู่ที่โพรงหญ้า สายเขียวอย่างนั้นเหรอเอาควันไปดมอ้าว นี่มันขาดใจตายอีกแล้ว โอ้ย หาต่อไอ้ข้างล่างยิงกัน ไอ้เพื่อนวิ่งมาเว้ย ไอ้ แกใช่ไหม ฉันจะคืนความสุขเอาตายนี่แกก็ได้เอา เพื่อนโด เฮ้ยปืน ใหม่นี่หว่า โอ้ยไม่ปืนเพียบเลยวะเอาเอเค เดี๋ยวบ้านนี้หรือเปล่าไอ้กล่องแดง เวฟไอ้สไนใหม่ <laughs> ลำเพื่อนโอ้ยเกมแรก ห้องที่เป่งเลย ไหนวะเฮ้ยมันเหมือนยิงกันตรงนี้ เฮ้ยยังไง ปิ้วอุ้ยโดนอุ้ยเจ็บอุ้ยเสียงเพราะจัง เอาแอบหลังเสาเลยอ้าว เฮ้ยใครมันขี้ร้านละวะ แกใช่ไหมปิ้วนี่เน่อีกทีนึง ปิ้วอี <laughs> โอ้ยนี่เน่ แกใช่ไหม เป็นคนเครียดหรือเปล่า นี่เน่ ดมควันไปเลยเพื่อน <laughs> ตาฉันแดงเลยเห็นไหมดมจนแดงนี่เน่ อี เอ้ยนี่นะมิโชนอะมา ดมควันนะเพื่อน คืนความสุขให้เธอประชาชน เฮ้ย airdrop มาไปก่อนละ ลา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  เอามาแล้ว airdrop จ๋านี่เบอร์8ไปเลย เบอร์8เบอร์สวยเลขนำโชคนี่เอา snipe ใหม่มาเล่น มา ไหนของบนฟ้าเหรอ อี scope มันสั้นนะแล้ว gyro มันไวยิงยากชะมัดเลย เฮ้ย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 เอาบอเอาบอเอาเหรอ เอ๊ะยิงอะไรตรงนั้นฮะเพื่อนอยู่ไหนมอบตัวซะดี อ๋อไม่เหรอ <laughs> โดน <laughs> เฮ้ยมันแอบข้างโขดหินเว้ย แกนี่เด้ คิดว่ารอดเหรออ๋อ ไอ้หนุ่มปะการัง เฮ้ยเสียงวิ่งข้างๆเฮ้ แกนี่ท้าทาย นี่ไหวไว้ไอ้นี่ แกแอบเข้าไปในนี้เหรอ ฉันจะไปหา เฮ้ยมันวิ่งไปทางโน้น จะเอาสไนเป็นตะบันมันนี่เนี่ย ปิ้วเรียบร้อยโอ้ยยังคม ฉันก็ยิงสไนแม่นเหมือนกันนะเนี่ย ปืนนี้น่าเก็บเวลมาใช้นะ เมื่อกี้มีคนโดดตรงนั้นด้วยเห็นแบบ มาเฮ้ยแกก็ลงมาเหมือนกันเหรอเพื่อน นี่เด ปิ้วเรียบร้อย ปิ้วนี่ ยิงอย่างคมอะครับโอ้โอ้ชิดูจุย ปักเข็มไปก่อนไปก่อน เฮ้ยนี่มันตัวอันตรายแอบแอบแอบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไอ้นี่มันอันตรายเว้ยนี่วางระเบิดไปก่อน เดี๋ยวมันต้องเดินมาเหยียบบ้างแหละนี่เด้อ่ะสิมาดิเอ้ยได้ไงแกใช่ไหม ฉันอยู่นี่เพื่อน ไม่ต้องไปหาไกลหรอกนะฉันไม่หนีไปไหนหรอกเฮ้ยหรือว่าแกโอ้โอ้ไอ้นี่แน่เลย โอ้ เอาเรื่องเว้ย ไปโดดใหม่นะเพื่อน วิ่งหาแสงสวยๆก่อนมาดูปืน ว้าวโอ้โห มันช่างงามซะเหลือเกินนะปืนเนี้ย ภาพมันสวยจริงๆนะตั้งแต่อัพ patch มาเนี่ย patch นี้มันเยี่ยมจริงเลยแต่ lag เหมือนกันนะ แอบ lag อย่างว่าแหละปรับ high กราฟิกนะ ไหนตึกนี้เปล่าวะ เอ้ยได้ไงยิงอ่ะ อยู่เฉยๆเฮ้ยมันหลบ หลบทำไม หลบนี่เด้โอ้ย หลบอย่างนั้นเหรอ <laughs> ยิงโคตรทุเรศเลย ฉันทุเรศตัวเอง โอ้โหตัวเองอยู่กลางวงเลยเว้ยสบายแล้วอย่างงี้แล้วยิงกันตรงโน้น ไหน ปิ้วดีแน่อุ้ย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 ปิ้วเฮ้ยหลบหลบ หลบเฮ้ยโอ้โหใครวะ เพื่อนนะ มีอีกนี่วะ ปิ้วเฮ้ย นี่ อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย เฮ้ยเฮ้ยมันโปเปล่าวะ โปหลบกระสุน เมื่อกี้โดนโยเอา ถลายถลายถลายนี่เนี่ย ไอ้นี่โปแน่เลยเนี่ย ยิงไม่โดนเนี่ย แกทำฉันดูแย่ไปไหน ไปก่อน เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ยเพื่อน อยากมาคืนความสุขอย่างนั้นเหรอ รับควันไปโอ้ คืนความสุขให้เธอเลยนะเพื่อน เซฮายว่าไงเพื่อนมาตามมา ฉันจะพาแกไปได้แชมป์เอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง เป็นไงเป็นไงเพื่อน โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยปักเข็มไปไปก่อนไปก่อน เฮ้ยมันอยู่นอกวงเว้ยมา เอา มันจบง่ายจังเลยอ่ะ ก็ต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย